เสียงไซเรนเตือนภัยดังสนั่นไปทั่วแนวชายแดนไทยกัมพูชา ท้องฟ้าเหนือแนวรบเต็มไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่น F-16 ของกองทัพอากาศไทยที่กำลังบินเข้าประจำการเหนือพื้นที่เป้าหมายอย่างแม่นยำ การปฏิบัติการครั้งนี้ถูกจัดให้เป็น รอบที่ สาม ของภารกิจตอบโต้ทางอากาศหลังจากการปะทะยืดเยื้อระหว่างกำลังพลสองฝ่ายที่แนวชายแดนด้านตะวันออก นักบินไทยได้รับคำสั่งจากศูนย์ควบคุมการบินให้เข้าสู่ภารกิจ Strike Mission เต็มรูปแบบจุดหมายคือฐานที่มั่นของกองกำลังเขมรที่ถูกระบุว่าเป็นแหล่งบัญชาการยิงโจมตีหมู่บ้านฝั่งไทยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เครื่องบินรบ F-16 ทั้งฝูงทะยานขึ้นจากฐานทัพอากาศอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามของเครื่องยนต์ดังสะเทือนสถานไปทั่วอากาศ กล้องติดหัวเครื่องของนักบินจับภาพทุกวินาทีเอาไว้อย่างชัดเจน เมื่อเข้าสู่ระยะโจมตีต่ำความเร็วกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้การเข้าถึงเป้าหมายเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ นักบินไทยตะโกนรายงานผ่านวิทยุ ล็อกเป้าแล้ว ก่อนที่ระเบิดนำวิถีจะถูกปล่อยออกจากใต้ปีก เสียงระเบิดลูกแรกกระแทกพื้นฐานที่มั่นของข้าศึกอย่างจัง ควันสีดำลอยขึ้นท่วมฟ้า การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการตอบโต้ แต่เป็นการส่งสารชัดเจนว่ากองทัพไทยจะไม่ยอมให้ใครละเมิดอธิปไตยอีกต่อไป เสียงตะโกน Mission Complete ดังก้องในวิทยุก่อนที่ฝูงบินจะหันหัวกลับเข้าสู่เขตไทยอย่างปลอดภัย ข้อมูลจากแหล่งข่าวทหารระบุว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นผลต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาพยายามรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย เพื่อสร้างฐานยิงปืนใหญ่และจุดลาดตระเวนใหม่ ทางฝ่ายไทยได้เตือนหลายครั้งแต่ไม่เป็นผล สุดท้ายจึงต้องใช้กำลังทางอากาศเข้าควบคุมสถานการณ์ กองทัพอากาศไทยได้จัดส่ง F-16 จากฝูงบินยุทธการพิเศษเข้าทำการโจมตีในเช้าตรู่ โดยใช้เทคนิคการบินต่ำเพื่อหลบเรดาร์ข้าศึก และใช้ระบบนำวิถีแบบ จี พี เอส ร่วมกับกล้องเลเซอร์เพื่อล็อกเป้าได้อย่างแม่นยำ ขณะเดียวกันหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นได้รายงานความเสียหายของฝ่ายตรงข้ามว่าฐานบัญชาการถูกทำลายทั้งหมด ระบบสื่อสารขัดข้องและกำลังพลต้องถอยร่นออกจากพื้นที่ คลิปภาพจริงจากกล้องอินฟราเรดเผยให้เห็นชัดเจนถึงแรงระเบิดมหาศาล พื้นที่ราบกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ สิ่งปลูกสร้างถล่มราบเป็นหน้ากลอง ทุกจุดถูกปกคลุมด้วยควันและเศษซากอาคารที่กระเด็นกระจาย เสียงนักวิเคราะห์ทางทหารต่างยืนยันว่า นี่คือการโจมตีที่แม่นยำที่สุดของกองทัพอากาศไทยในรอบหลายปี หลังภารกิจสิ้นสุดเครื่องบิน F-16 ทั้งหมดได้กลับสู่ฐานโดยสวัสดิภาพ เจ้าหน้าที่เทคนิคเร่งตรวจสอบตัวเครื่อง ระบบอาวุธและกล้องบันทึกภาพเพื่อเก็บข้อมูลไว้ใช้ในการประเมินผลปฏิบัติการรอบต่อไป นักบินไทยได้รับการยกย่องว่าเป็นฮีโร่แห่งชายแดน ที่สามารถปกป้องประเทศได้อย่างกล้าหาญและเฉียบขาด ขณะเดียวกันสื่อจากประเทศเพื่อนบ้านรายงานด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกว่า ฐานหลักของกัมพูชาถูกทำลายยับเยินโดยกองทัพอากาศไทย ภาพดาวเทียมจากต่างประเทศยืนยันจุดระเบิดตรงกับพิกัดที่ฝ่ายไทยเคยแจ้งไว้ก่อนหน้า แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพขององค์การปฏิบัติการครั้งนี้อย่างแท้จริง นักวิเคราะห์ทางการทหารมองว่าการใช้ F สิบหก ในรอบนี้ไม่ใช่แค่การโจมตีเชิงตอบโต้ แต่เป็นสัญญาณเตือนระดับยุทธศาสตร์ ว่ากองทัพไทยพร้อมใช้ขีดความสามารถทางอากาศขั้นสูง เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติทุกเมื่อที่จำเป็น กองทัพไทยยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่า F สิบหก ที่ใช้ในภารกิจนี้ติดตั้งระบบอาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ จี บี ยู สิบสอง ปาเว ไอ ไอ ซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่มีความแม่นยำสูง สามารถทำลายเป้าหมายจุดเดียวโดยไม่กระทบพื้นที่โดยรอบ ช่วยลดความเสียหายต่อพลเรือนอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องควบคุมปฏิบัติการกลางของกองทัพอากาศ จอเรดาร์แสดงจุดสีเขียวแทนฝูงบินไทยที่กำลังกลับฐานอย่างปลอดภัย เจ้าหน้าที่ควบคุมมองตามด้วยความภาคภูมิใจ ทุกคนต่างรู้ดีว่าภารกิจนี้ไม่เพียงแต่ปกป้องแผ่นดิน แต่ยังเป็นการยืนยันศักยภาพของไทยในภูมิภาค เมื่อภาพจากกล้องของนักบินถูกเผยแพร่บนสื่อออนไลน์ ก็เกิดกระแสฮือฮาทันทีภาพเครื่องบินรบ F สิบหก ไทยบินเฉียดแนวเขมรก่อนปล่อยระเบิดลงเป้าหมายกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่นาน ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมถึงความแม่นยำ ความกล้าหาญและความพร้อมของทหารไทยในการปกป้องประเทศ ด้านกองทัพไทยยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างระมัดระวังตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และย้ำว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นไปเพื่อป้องกันประเทศ ไม่ใช่การรุกราน พร้อมเตือนอีกฝ่ายให้ยุติการเคลื่อนไหวทางทหารบริเวณชายแดนทันที ขณะที่ความตึงเครียดยังปกคลุมพื้นที่กำลังเสริมจากกองพันทหารราบ และหน่วยปืนใหญ่ไทย ได้เข้าประจำการในแนวหน้า เพื่อคุ้มกันแนวชายแดนให้ปลอดภัยที่สุด เสียงเครื่องยนต์ของ F สิบหก ยังดังก้องอยู่บนฟ้า แสดงถึงการเฝ้าระวังต่อเนื่องในทุกนาที ภารกิจนี้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญที่สะท้อนถึงพลังอำนาจทางอากาศของไทย ที่สามารถปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ และเด็ดขาดต่อทุกภัยคุกคาม ภาพเครื่องบิน F สิบหก ที่บินกลับฐานท่ามกลางแสงอาทิตย์ตกดิน ถูกบันทึกไว้เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศของเหล่าทหารกล้าและนี่คือ วินาทีจริง ที่โลกได้เห็นศักยภาพของกองทัพอากาศไทยอีกครั้ง ภารกิจถล่มฐานข้าศึกที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ว่าไทยไม่เคยถอยเมื่อถึงเวลาปกป้องแผ่นดิน